ลัคนาราศีสิงห์นะคะจะมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะคะ ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ย้ายเข้าเรือนอรินะคะก็ต้องบอกว่าระวังที่จะมีปัญหานะคะหรือมีการปรับเปลี่ยน ปัญหานี้อาจจะถูกนำมาโดยเด็กลูกน้องบริวารอะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้ว ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเมื่อเดือนสิงหาเดือนที่ผ่านมานะคะค่อนข้างจะวุ่นวายเลยจริงๆสิงห์วุ่นวายมาตั้งแต่กรกฎาสิงหาแล้วนะคะแต่ณตอนนี้นะคะเขาบอกว่า มันจะต้องจัดการด้วยตัวเองนะคะสิงห์ช่วงนี้อาจจะมีอะไรให้ร้อนร้อนกระเป๋าเงินนะคะเพราะว่า ดาวคู่ศัตรูไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะแล้วก็ดาวประจำตัวก็เข้าไปที่เรือนการเงินแล้วนะคะบางอย่างมันอาจจะแบบเฮ้ยมันไม่ควรจะเสียหรือมันไม่อยากจะจ่ายไม่ควรจะจ่ายแต่มันก็จะมีเหตุให้จะต้องถูกจ่ายออกไปหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะในช่วงนี้ของชาวสิงห์เนี่ยนะคะก็ถือว่าความวุ่นวายเนี่ยยังเบากว่าเมื่อช่วงกรกฎากับสิงหาที่ผ่านมานะสิงหานี่ต้องบอกว่า เยอะเยอะสิ่งอะนะคะ การมาของดาวพฤหัสตั้งแต่ 28 กันยาถึง 7 พฤษภาเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่า ให้ใจเย็นๆนะคะมันต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเพิ่มหรือได้ลูกน้องได้บริวารที่ไม่ค่อยถูกใจหรือมีปัญหาให้ก็อาจจะต้องไปวุ่นวายในการจัดหาหรืออะไรตรงนี้แต่ถ้าเกิดใครที่ทำงานองค์กรหรืออะไรแล้วมีลูกน้องอยู่นะคะซึ่งบางทีเราเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยแต่อาจจะต้องปรับถ้าถามว่าปัญหานั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีขึ้นเนี่ย ไม่ต้องถึงขนาดปรับออกหรืออะไรก็ได้นะคะแต่ให้รู้ไว้ว่าช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆนี้นะคะ28 กันยาถึง 7 พฤศจิกาเนี่ยมันก็ประมาณ เดือนนิดๆเองนะคะช่วงนี้อาจจะเจอปัญหาโดยที่ มีคน ทำให้สร้างให้เราหรือทำให้มันเกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วที่จะเกิดขึ้นก็คือคนใกล้ตัวที่เป็นลูกน้องบริวารที่เราค่อนข้างจะไว้ใจหรืออะไร มันเหตุมันน่าจะเกิดขึ้นได้หรืออะไรนะคะก็ ใจร่มๆแล้วเวลาทำอะไรหรือจ่ายอะไรไปจ่ายงานจ่ายอะไรไปเราก็อาจจะต้อง คอยตรวจทาน คอยติดตามเพื่อระวังป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดหรือความเสียหายที่มากขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะคะ สิงห์ก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะในช่วงนี้เพราะว่ามันอาจจะมีเหตุทำให้ตัวเองหงุดหงิดง่ายเกิดความหงุดหงิดใจร้อนนะคะก็เขาบอกว่าเก็บวาจาได้ก็เก็บวาจาไว้ก่อนส่วนเรื่องการเงินการทองของชาวสิงห์นะคะ จะโดดเด่นหลังจาก ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินเดินหน้านะคะตอนนี้ถามว่าดาวการเงินเนี่ยเสียหายหรืออะไรไหมไม่ค่ะบางคนรอเงินหรืออะไรอยู่นะคะแบบเอ๊ะทำไมมันล่าช้าทำไมมันอะไรเพราะว่าดาวการเงินของท่านเดินถอยหลังอยู่จะเริ่มเดินหน้าตั้งแต่วันที่2ตุลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบเอ้ยมีเงินก้อนแต่ว่ามันยังมีการเลื่อนมันยังมีการแบบอุปสรรคติดขัดก็แก๊กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะใจเย็นๆค่ะเพราะว่า ช่วงจังหวะเวลาตั้งแต่2ตุลาเนี่ยถือว่าดาวเดือนตุลาเนี่ยดาวการเงินเขาเดินสวยงามมากนะคะ เดินหน้าตลอดและจนถึงปลายเดือนตุลาเลยเพราะฉะนั้นใครที่รอเงินหรือดิวเรื่องเงินสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะใจเย็นๆอีกนิดนึงค่ะดาวใกล้จะเดินหน้าแล้ว